ตอนที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เติบโต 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 ร็อบบี้ตกหลุมรักรุ่นนี้ตั้งแต่แรกเห็น มันครอบงำจริงๆ ในความเป็นจริงเมืองหลวงที่แท้จริงของเซนนั้นไม่ได้มีอำนาจเหนือใครเพราะเป็นเมืองที่มีผู้คนอาศัยอยู่มากมาย ดังนั้นมันจึงไม่ใช่สีขาวบริสุทธิ์ มันถูกสร้างด้วยหินสีต่างๆ และกำแพงเมืองก็มีรอยด่างและได้รับความเสียหาย เมืองก็เต็มไปด้วยน้ำสกปรกเช่นกัน อย่างไรก็ตามหุ่นจำลองที่อยู่ตรงหน้าเขาเป็นสีขาวบริสุทธิ์ขาวสะอาดไม่มีความมัวหมองใดๆซึ่งทำให้ดูสวยงามศักดิ์สิทธิ์และสูงส่งกว่าหลายเท่า หลังจากดูทั้งหมดแล้วเขาก็ดูรายละเอียดที่ลึกลงไป รายละเอียดไม่ใช่สิ่งที่ช่างก่อสร้างจะทำได้ พวกเขาทั้งหมดถูกแกะสลักโดยประติมากร ตะแกรงบนกำแพงเมืองถูกแกะสลักอย่างระมัดระวัง ผนังด้านนอกของพระราชวังจำลองยังแกะสลักด้วยงานตกแต่งทุกชนิด รูปปั้นอัศวินบนจัตุรัสและรูปปั้นฮีโร่ในเสมือนจริงในทุกรายละเอียด สิ่งนี้ดีจริงดีจริง ร็อบบี้ชูนิ้วโป้งให้ทั้งสอง เป็นเกียรติสูงสุดสำหรับผู้คนในเมืองเวสวินที่ได้รับการยกย่องจากก็อดฟาเธอร์ ทั้งสองยิ้มกว้างถึงหูและแน่นอนว่าหลังจากนั้นพวกเขาจะได้รับรางวัลมากมายซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ เหตุผลที่สำคัญที่สุดว่าทำไมเจ้าพ่อถึงได้รับความรักจากผู้คนมากมายเพราะเขาไม่เคยคดโกงผู้คนด้วยค่าจ้างอันชอบธรรมของพวกเขา ก็อดฟาเธอร์ตามคำขอของคุณอาคารสำคัญหลายแห่งไม่มั่นคงแต่เป็นโพรง ช่างก่อสร้างกล่าว อย่างไรก็ตามแม้ว่าบ้านจำลองจะเป็นโพรงก็ไม่มีใครเข้าไปได้ ดังนั้นเราจึงไม่สามารถถ่ายทำภาพยนตร์ที่นั่นได้ใช่ไหม ประติมากรที่อยู่ข้างๆเขาตบช่างก่อสร้างทันทีและพูดว่าคุณเป็นคนโง่หรือเปล่า เจ้าพ่อสามารถทำให้คนเล็กลงได้แล้วคุณก็เข้าไปข้างในได้ อย่างไรก็ตามร็อบยิ้มและพูดว่าไม่แนะนำให้ลดขนาดคนเพราะฉันต้องการถ่ายรูปกองทัพสัตว์ประหลาดที่โจมตีกอนดอร์ในเวลานั้นฉันไม่สามารถทำให้กองทัพสัตว์ประหลาดหดตัวทีละคนได้ใช่ไหม นั่นคือกองทัพทั้งหมดห้าหมื่นนายฉันจะบ้าตายถ้าฉันลดขนาดพวกมันลงทีละคน ถ้าอย่างนั้น อย่างไรก็ตามสู้ฟ้าที่อยู่ข้างๆเขาเข้าใจและพูดว่าถ้าเจ้าไม่สามารถทำให้ศัตรูเล็กลงได้เจ้าก็ต้องทำให้ตัวเองใหญ่ขึ้นพ่อทูลหัวเจ้าจะทำให้เมืองจำลองนี้ใหญ่ขึ้นหรือไม่ ถูกต้องร็อบบี้กล่าวด้วยรอยยิ้มอย่างไรก็ตามสิ่งนี้เป็นแบบจำลองที่มีสเกลหนึ่งในร้อยของสเกลซึ่งหมายความว่าฉันต้องทำให้ใหญ่ขึ้นฉันไม่แน่ใจว่าจะทำสำเร็จหรือไม่ยังไงก็ต้องลองให้รู้ทุกอย่าง ในเกมร็อบบี้ไม่สามารถสร้างสิ่งที่ใหญ่ขึ้นเป็นร้อยเท่าได้แต่ในโลกนี้เขารู้สึกว่าเขาทำได้เพราะเขาพบว่าแม้ว่าเขาจะทำตามกฎของเกมแต่ในโลกนี้บางครั้งเขาสามารถทำลายขีดจำกัดของกฎของเกม ตัวอย่างเช่นครั้งล่าสุดเมื่อกองทัพของอาณาจักรทะเลทรายโจมตีเมืองร็อบบี้ได้ใช้คลื่นบำบัดเพื่อรักษาทหารของเขาเอง ในเกมคลื่นบำบัดไม่สามารถเด้งได้หลายครั้งไม่ว่าสถิติของร็อบบี้จะสูงแค่ไหนก็ตาม แต่ในโลกนี้นี่หมายความว่าข้อมูลของเขาสูงเกินจริงในเกมมันถูกผูกมัดด้วยขีดจำกัดที่ระบบกำหนดไว้แต่ในโลกนี้มันสามารถทะลุขีดจำกัดได้อาจเป็นเพราะการผสมผสานระหว่างโลกแห่งเกมและโลกแห่งความเป็นจริง ร็อบบี้ยื่นมือออกและยกแบบจำลองขนาดใหญ่ที่มีความกว้างแปดหรือเก้าเมตรขึ้น สิ่งนี้ทำจากซีเมนต์ทั้งหมดและหนักมากแต่ก็เบาราวกับไม่มีอะไรอยู่ในมือของร็อบบี้เขายกมันขึ้นเหนือหัวด้วยมือข้างเดียว ร็อบยิ้มและพูดว่าถ้าฉันทดสอบที่นี่มันจะทำให้ชาวเมืองตกใจฉันควรออกไปหาที่รกร้างว่างเปล่าเพื่อลองดูคุณไปทำธุระของคุณเองได้ฉันจะกลับมาหลังจากการทดสอบเขาใช้ทักษะการบินและบินขึ้นไปบนท้องฟ้าพร้อมกับหุ่นจำลองขนาดใหญ่บินออกจากเมืองเวสวิน เมื่อแบบจำลองของเมืองหลวงแห่งวิสุทธิชนได้รับการบูรณะให้กลับสู่สภาพเดิมแล้วจะใช้พื้นที่ไม่กี่ไมล์มันไม่ง่ายเลยที่จะหาพื้นที่เปิดโล่งเพื่อทดลอง ร็อบบี้คิดว่าฉันควรทดสอบที่ไหน มีภูเขาและป่าไม้มากมายใกล้กับเมืองเวสวิน ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากที่จะหาพื้นที่ราบกว้างไม่กี่ไมล์ เขาครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งครั้งสุดท้ายที่เขาขึ้นรถไฟไปที่ถนนไบรท์โรดเขาเห็นที่รกร้างว่างเปล่ากว้างมากทางด้านทิศใต้ของทางรถไฟ มันเป็นแฟลตแห่งเดียวในบริเวณใกล้เคียง เขาจึงตัดสินใจไปทดสอบที่นั่น ในไม่ช้าเงาของร็อบก็ตกลงมาเหนือดินแดนรกร้าง เมื่อมองลงไปก็พบว่าที่รกร้างนี้กว้างมากจริงๆ มันอาจจะอยู่รอบๆห้าไมล์และมันก็มากเกินพอสำหรับตั้งเมืองหลักของเมืองหลวงแห่งวิสุทธิชน ด้านเหนือของถิ่นทุรกันดารเป็นทางรถไฟยาว เชื่อมต่อถนนไบรท์และเมืองเวสวิน ตัดสินใจแล้ว ร็อบไม่ได้ลงไปแอร์และเล่นลูกกลางอากาศโดยตรง เขาต้องถือโมเดลไว้ในมือเพื่อให้เทคนิคการแปลงร่างสามารถทำงานได้ ตามกฎของเกมผู้เล่นไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้เทคนิคการแปลงร่างกับไอเทม เขาสามารถใช้เทคนิคการแปลงร่างกับตัวละคร เท่านั้นจากนั้นไอเทมที่บรรทุกโดยตัวละครจะใหญ่ขึ้นพร้อมกับตัวละคร ดังนั้นวิธีเดียวที่ร็อบบี้จะทำโมเดลเมืองให้ใหญ่ขึ้นได้ก็คือถือมันไว้ในมือและทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของเขา ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่แบบจำลองของเมืองจะใหญ่ขึ้นได้ด้วยเทคนิคการแปลงร่างของเขา มโหฬารร่างกายของร็อบเริ่มเติบโตเติบโตเติบโตขึ้น แบบจำลองเมืองในมือของเขาก็เริ่มใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ในเวลาเดียวกันรถไฟไอน้ำเสียงหวีดหวิวกำลังวิ่งจากถนนไบรท์ไปยังเมืองเวสวิน ในรถไฟขบวนนี้มีกลุ่มคนพิเศษที่ปลอมตัวเป็นคนจากทุกสาขาอาชีพและซ่อนตัวอยู่ในตู้โดยสารแต่ละตู้ พวกเขาเป็นผู้ตัดสินด้านมืดของศาสนจักรแห่งความมืด พวกเขาเป็นนักฆ่า แม้ว่าพระราชินีจะสังหารอาร์คบิชอปแห่งศาสนจักรแห่งความมืดได้สำเร็จ และเลื่อนเวลาให้ศาสนจักรแห่งความมืดโจมตีร็อบได้สำเร็จ อาร์คบิชอปคนใหม่ได้เข้ารับตำแหน่งเมื่อไม่กี่วันก่อน อาร์คบิชอปคนใหม่รู้ว่าอาร์คบิชอปคนเก่าถูกสังหารโดยมือสังหาร ดังนั้นเขาจึงระมัดระวังและรอบคอบมาก เขาซ่อนตัวดีและจะต้องมีคนติดตามและปกป้องเขาเสมอเมื่อออกไป ราชินีไม่สามารถหาโอกาสที่จะฆ่าเขาได้อีก นอกจากนี้ราชินียังระมัดระวังและไม่สามารถเคลื่อนไหวโดยประมาทได้ อาร์คบิชอปคนใหม่เข้ารับช่วงต่องานที่ยังไม่เสร็จของอาร์คบิชอปคนสุดท้าย และส่งผู้พิพากษามืดไปยังเมืองเวสวิน แน่นอนว่าผู้คนในศาสนจักรแห่งความมืดรู้จักก็อดฟาเธอร์ในเมืองเวสวินมากกว่าผู้ที่มาจากศาสนจักรแห่งแสง พวกเขาเห็นได้ชัดว่าร็อบทรงพลังเพียงใด ดังนั้นลำดับความสำคัญอันดับแรกสำหรับผู้ตัดสินที่มืดมนเหล่านี้จึงไม่ใช่การลงมือทันที แต่เป็นการสอดแนมสอดแนมเฝ้าดูแล้วลงมือทำ ก่อนหน้า สารบัญ ต่อไป ตอนที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก เทพผู้ยิ่งใหญ่จากสวรรค์กุมเมืองยักษ์ไว้ในมือ ผู้ตัดสินที่มืดมนเหล่านี้ไม่ได้รวมตัวกัน เพราะมันง่ายที่จะถูกเปิดเผยเป็นกลุ่มใหญ่เมื่อพวกเขาแสดงร่วมกัน ดังนั้นพวกเขาจึงกระจัดกระจายไปทุกที่ในรถไฟ พวกเขาสองคนแสร้งทำเป็นนักบวชแห่งความมืด อีกสองคนแสร้งทำเป็นพ่อค้ารายย่อยและคนรับใช้ของเขา เพื่อดูว่าพวกเขาสามารถเริ่มต้นธุรกิจได้หรือไม่ พวกเขาสองคนย้ายไปเป็นนักเดินทางและแม้แต่มือสังหารที่สวยงามสองคนก็แสร้งทำเป็นสาวสวยที่หนีออกจากบ้านโดยตั้งใจแสร้งทำเป็นเหงาและหมดหนทาง ครั้งนี้พวกเขาเตรียมการเต็มที่แน่นอนพวกเขาทราบอย่างชัดเจนว่าทีมนักฆ่าของอาณาจักรทะเลทรายนั้นถึงวาระแล้วในเมืองเวสวิน ดังนั้นพวกเขาจึงวางแผนที่จะดำเนินการแผนการลอบสังหารด้วยทัศนคติที่เป็นมืออาชีพและระมัดระวังมากขึ้น มือสังหารกำลังรออย่างใจจดใจจ่อที่จะมาถึงเมืองเวสไวโฮลี่ซิตี้จากรถไฟอย่างไรก็ตามผู้โดยสารคนอื่นๆที่อยู่ข้างๆจู่ๆก็กระสับกระส่ายมีคนชะโงกหน้าออกไปทางหน้าต่างแล้วตะโกนว่าโอ้พระเจ้า มาดูสิอาโยอิเห็นอะไรหรือเปล่ายักษ์ลงมาจากท้องฟ้าพร้อมกับเมืองใหญ่ในมือของเขา เกิดอะไรขึ้นที่รักพาลูกออกไปหาพระเจ้าหน่อยรถไฟอยู่ในความโกลาหลผู้โดยสารนับไม่ถ้วนรีบวิ่งไปที่หน้าต่างด้านซ้าย พนักงานดูแลรถไฟตกใจและตะโกนว่าอย่ากองขยะทางซ้ายระวังอย่าให้รถไฟพลิกคว่ำ แน่นอนว่าผู้ตัดสินแห่งความมืดไม่สามารถนั่งนิ่งได้อีกต่อไปในฐานะนักฆ่าการรวบรวมข้อมูลก็สำคัญมากเช่นกันพวกเขายังติดตามผู้โดยสารคนอื่นๆเพื่อดูหน้าต่างด้านซ้ายของตู้โดยสาร เมื่อมองผ่านหน้าต่างพวกเขาเห็นยักษ์ที่น่ากลัวลอยอยู่บนท้องฟ้าของถิ่นทุรกันดารทางตอนใต้ยักษ์ตัวนี้น่าจะสูงหลายร้อยหลาและเขาถือเมืองที่มีรัศมีหลายไมล์อยู่ในมือเมืองนี้ขาวโพลนไปหมดไม่มีที่ติมันดูสง่างามจนผู้คนอดไม่ได้ที่จะคุกเข่าลง ผู้ตัดสินแห่งความมืดตกตะลึงและอ้าปากด้วยความประหลาดใจ ผู้โดยสารคนอื่นๆในตู้โดยสารไม่ดีขึ้นมากนักพวกเขาส่วนใหญ่สับสนและมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถพูดได้พวกเขายังตะโกนว่าเกิดอะไรขึ้น ยักษ์ลงมาจากท้องฟ้านั่นมันเมืองอะไรเมืองแห่งท้องฟ้าทุกคนบนรถไฟต่างจ้องมองไปที่ร็อบอย่างไรก็ตามร็อบบีไม่สนใจว่ามีรถไฟเล็กๆทางตอนเหนือของเขาซึ่งเหมือนไส้เดือนเขาสนใจแต่เมืองที่เขาถืออยู่เท่านั้นเทคนิคการแปลงร่างหลายร้อยครั้งใช้พลังเวทมนต์ของร็อบบี ไปมากโชคดีที่เขารู้ว่ามันยากสำหรับเขาที่จะทำเช่นนี้ดังนั้นเขาจึงนำขวดมานาสีน้ำเงิน สองสาม ขวดที่เขาถูออกล่วงหน้าหลังจากที่เขาใช้ขวดมานาสีน้ำเงินเขาก็ฟื้นตัวทันที อย่าตื่นตกใจค่อยๆวางลงบนพื้นถ้าใส่เร็วเกินไปอาคารคอนกรีตก็จะพังไปด้วย ขณะที่ร็อบเตือนตัวเองเขาค่อยๆลงมาจากท้องฟ้าและวางเมืองใหญ่บนถิ่นทุรกันดารทางใต้ของทางรถไฟ อย่างไรก็ตามไม่ว่าเขาจะเคลื่อนไหวอย่างนุ่มนวลเพียงใดมันก็เลี่ยงไม่ได้ที่เขาจะส่งเสียงบูม สำหรับคนธรรมดาเสียงนี้เหมือนเสียงแตกของท้องฟ้าและแผ่นดิน นี่คือเมืองที่พระเจ้าบนสวรรค์มอบหมายให้เราจากฟากฟ้าหรือไม่ โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าทันใดนั้นผู้โดยสารคนหนึ่งก็ตะโกนขึ้นว่าอาฉันเห็นหน้าเจ้ายักษ์ตัวนี้ชัดเจน ไม่ใช่เจ้าพ่อคนนี้ไม่ใช่เหรออ๋อใช่แล้วนี่คือพ่อทูนหัวฉันจำเขาได้ด้วยโอ้ฉันเข้าใจแล้วเป็นเขาเองไม่แปลกใจเลยฉันรู้มาตลอดว่า Godfather มีพลังมากแต่ฉันไม่คิดว่าเขาจะทรงพลังขนาดนี้เขาสูงเท่าไหร่ไม่กี่ร้อยหลาขนาดเท่าภูเขา เมืองใหญ่ในมือของเขามาจากไหนอาจจะเป็นที่ที่เทพเจ้าอาศัยอยู่เมืองศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ เขานำเมืองศักดิ์สิทธิ์มาจากฟากฟ้ามาให้เราหรือ ในเวลานี้ร็อบบีทำให้เมืองมีเสถียรภาพแล้วในที่สุดกอนดอร์ก็ปรากฏตัวขึ้นที่ด้านใต้ของทางรถไฟตั้งตระหง่านอยู่เหนือทางรถไฟดูเท่และหล่อเหลา ร็อบยังมีเวลาไปสนใจสิ่งอื่นในตอนนี้เขายืนอยู่ข้างเมืองจำลองและเงยหน้าขึ้นเขาเห็นรถไฟขบวนเล็กแล่นผ่านไปเขาโบกมือให้รถไฟด้วยรอยยิ้มและพูดว่าสวัสดีสหายตอนนี้เขาอยู่ในสภาพใหญ่โตทันทีที่เขาเปิดปากเสียงคำรามเหมือนยักษ์ก็ก้องอยู่ในอากาศ ทุกคนบนรถไฟอดไม่ได้ที่จะตอบพร้อมเพรียงกันว่าสวัสดีเจ้าพ่อ เที่ยวให้สนุกนะร็อบบีพูดฉันจะยุ่งกับงานบ้านที่นี่แล้วเจอกันที่เมืองเวสไวทีหลัง ผู้โดยสารจะทำอะไรได้อีกนอกจากตอบอย่างเชื่อฟัง ผู้พิพากษามืดในรถไฟพูดไม่ออกผู้พิพากษามืดสองคนที่แต่งตัวเหมือนนักบวชอดไม่ได้ที่จะกระซิบกันคนหนึ่งพูดเสียงเบาว่า อีกคนหนึ่งพูดด้วยใบหน้าที่ขมขื่นดูเหมือนว่าจะเป็นเช่นนั้น คนแรกพูดว่าเราจะฆ่าเขาได้อย่างไรบอกฉันทีว่าจะแทงเทพยักษ์ที่สูงหลายร้อยฟุตและสามารถยึดเมืองที่บินอยู่บนท้องฟ้าให้ตายได้อย่างไร อีกคนหนึ่งพูดด้วยใบหน้าที่ขมขื่นฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน มีอะไรผิดปกติกับภารกิจหรือเปล่าฉันคิดว่าเราจะต้องขึ้นรถไฟขบวนต่อไปไปยังถนนไบรท์ทันทีที่เรามาถึงเมืองเวสวินเราจะคิดเรื่องนี้หลังจากรายงานสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่กับอาร์คบิชอปเราไม่มีทางเลือก อัญประกาศคู่ผู้ตัดสินด้านมืดทุกคนในรถไฟสูญเสียกำลังใจในการต่อสู้ในทันทีและสูญเสียความมั่นใจในการปฏิบัติภารกิจต่อไปราวกับว่าพวกเขากลายเป็นปลาเค็ม ดังนั้นทันทีที่พวกเขามาถึงเวสไวทาวน์พวกเขาจึงซื้อตั๋วไปกลับและขึ้นรถไฟกลับทันทีแน่นอนว่าร็อบไม่รู้เรื่องนี้เลยเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามือสังหารมาถึงเมืองเวสวินแล้วถึงจะรู้ก็ไม่สนใจ ร็อบบี้ยังคงมองไปรอบๆเมืองของเขามันเป็นเมืองที่สมบูรณ์แบบเขาถอยห่างออกไปเล็กน้อยจากเมืองใหญ่จากนั้นจึงถอดทักษะการทำให้ใหญ่โตออกแน่นอนว่าเมืองไม่ได้หดตัวลงแต่ตัวเขาเองกลับหดตัวลง นี่เป็นข้อผิดพลาดในดาร์กเบลดหากตัวละครกลายร่างเป็นยักษ์โดยมีวัตถุอยู่ในมือและในระหว่างกระบวนการแปลงร่างวัตถุนั้นจะถูกโยนลงพื้นแอร์และทิ้งตัวละครไว้จากนั้นเมื่อนำเทคนิคการแปลงร่างของบทบาทออกเทคนิคการแปลงร่างของไอเทมจะไม่หายไปเขาต้องลบออกโดยสมัครใจมิฉะนั้นเทคนิคการแปลงร่างของไอเทมจะไม่ถูกลบออกโดยอัตโนมัติจนกว่าเซิร์ฟเวอร์จะทำการบำรุงรักษารายสัปดาห์ ร็อบเข้าสู่กอนดอร์ในสภาพปกติเมื่อเขาอยู่ในนั้นเท่านั้นที่เขาจะรู้สึกได้ถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของเมืองสีขาวมันเจ๋งจริงๆขณะที่เดินเข้าไปข้างในร็อบบี้บันทึกไว้ว่าควรวางหน้าไม้ขนาดยักษ์จริงๆสองอันไว้ที่นี่ เราต้องการเกวียนหินที่นี่บ้านที่นี่ว่างเปล่าฉันต้องจัดกลุ่มดารานักแสดงไว้เมื่อศัตรูโจมตีเมืองพวกเขาจะหนีออกจากห้องนี้และเข้าร่วมสนามรบ ตอนที่ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดฉันต้องการใช้การต่อสู้ครั้งนี้เป็นการฝึกซ้อม เมืองนี้ซึ่งถูกขยายให้ใหญ่ขึ้นด้วยเทคนิคการสร้างขนาดยักษ์ของร็อบบี้นั้นไม่สามารถใช้เป็นเมืองได้จริงๆเพราะจะมีการบูรณะขนาดเดิมทุกวันอังคารมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะใช้มันเป็นที่อยู่อาศัยแต่มันก็มากเกินพอที่จะใช้เป็นอุปกรณ์ประกอบฉากในภาพยนตร์ ร็อบเดินไปรอบๆห้องของสถานที่นั้นและศึกษาตำแหน่งที่จะเพิ่มอุปกรณ์ประกอบฉากและของตกแต่งจากนั้นเขาก็เปลี่ยนโมเดลกลับเป็นขนาดเดิมหยิบโมเดลเมืองขึ้นมาและกลับไปที่เวสไวโฮลี่ซิตี้ เขาศึกษาเรื่องนี้มานานแล้วดังนั้นเมื่อร็อบบี้กลับไปที่เก้าอี้หินในโบสถ์รถไฟก็มาถึงสถานีแล้วและหยุดที่สถานีรถไฟตรงข้ามโบสถ์ชานชาลาเต็มไปด้วยผู้คนที่เพิ่งลงจากรถไฟคนเหล่านี้ยังคงตกใจและพวกเขายังแยกแยะสิ่งที่พวกเขาเพิ่งเห็นได้ไม่หมด เมื่อเห็นร็อบกลับมากลุ่มคนก็คำรามจากนั้นรีบออกจากแท่นวิ่งไปที่ด้านนอกลานโบสถ์และหมอบกราบร็อบอย่างสิ้นหวัง ร็อบบี้ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากโบกมือให้พวกเขาอีกครั้งสวัสดีสหาย ในตอนเย็นของวันนั้นพระราชินีก็โทรมาเช่นกันเฮ้ คุณกำลังทำอะไรอยู่สายลับของฉันรายงานว่าคุณวิ่งไปที่ดินแดนที่แห้งแล้งกลางเมืองเวสไวและถนนไบรท์และทำให้เมืองกลายเป็นหิมะขาวโพลนจากที่ไหนเลยรถไฟตกใจมากจนเกิดเสียงดังเสียงดังเมื่อข่าวแพร่ออกไปฉันเกรงว่าผู้คนทั่วทั้งแผ่นดินจะหวาดกลัวเป็นบ้า ว้าวการรวบรวมข้อมูลของคุณยังเร็วมากร็อบบี้กล่าวคุณราชินีฉันต้องแนะนำให้คุณใช้ระบบข่าวกรองของคุณในที่ที่มีประโยชน์มากกว่านี้อย่าเสียกำลังคนของคุณที่อยู่รอบตัวฉันตลอดเวลามันไม่มีประโยชน์ที่คุณจะสำรวจสถานที่ของฉันให้ชัดเจน ราชินีหรี่ตาเข้าประเด็นคุณยังไม่ได้ตอบคำถามของฉันเลยก็ได้ร็อบพูดพลางยักไหล่ฉันคิดว่าคุณฉลาดพอที่จะเดาได้ครั้งสุดท้ายที่ฉันไปที่เมืองหลวงแห่งนักบุญเพื่อสร้างปัญหาและบินไปรอบๆบนท้องฟ้าเพื่อเก็บตัวอย่างโครงสร้างเมืองทั้งหมดของเมืองหลวงแห่งนักบุญหลังจากที่ฉันกลับมาข้าสร้างแบบจำลองที่เป็นรูปธรรมตามรูปลักษณ์ของเมืองหลวงแห่งนักบุญแล้วสร้างแบบจำลองให้ใหญ่ขึ้นซึ่งเป็นเมืองที่กล่าวถึงในข่าวกรองของท่าน ราชินีอดไม่ได้ที่จะรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ถ้าคุณสามารถสร้างเมืองด้วยวิธีนี้ คุณก็สามารถสร้างเมืองมากมายได้ตลอดเวลา มันไม่ได้ยอดเยี่ยมขนาดนั้น ร็อบบี้กล่าวด้วยรอยยิ้ม การเปลี่ยนแปลงแบบบังคับนี้อยู่ได้สูงสุดแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้น ดังนั้นมันจึงไม่สามารถนำมาใช้สร้างเมืองได้ ฉันแค่ต้องการใช้มันสร้างภาพยนตร์ให้จบ ภาพยนตร์ของฉันจำเป็นต้องถ่ายทำฉากที่มีการโจมตีและป้องกันเมืองสีขาว ราชินีคิดอยู่ครู่หนึ่งและเข้าใจทุกอย่าง นั่นคือคุณขยายแบบจำลองเมืองของเมืองหลวงแห่งนักบุญชั่วคราวด้วยเวทมนต์ จากนั้นคุณจะหลอกล่อสัตว์ประหลาดให้มาโจมตีเมืองปลอม จากนั้นคุณก็ถือโอกาสสร้างภาพยนตร์ได้ใช่ไหม ถูกเตอร์งอ ร็อบกล่าวด้วยรอยยิ้ม คุณควรรู้ว่าฉันได้สั่งให้คนงานทำอุปกรณ์ประกอบฉากเมื่อวันนี้ เช่นเครื่องจักรพุ่งแหลนหน้าไม้ขนาดใหญ่และธงและตราหลากสีสันที่จะแขวนในเมือง พูดง่ายๆก็คือหลังจากเตรียมสิ่งเหล่านี้เสร็จแล้ว ฉันจะไปล่อมอนสเตอร์มาโจมตีเมือง ราชินีถอนหายใจเล็กน้อยและกล่าวว่าคนอื่นๆรู้สึกประหม่ามากเมื่อได้ยินว่าสัตว์ประหลาดกำลังมา มีเพียงคุณเท่านั้นที่ยังคิดที่จะเล่น คุณสามารถใช้กองทัพสัตว์ประหลาดเป็นอุปกรณ์ประกอบฉากสำหรับภาพยนตร์ของคุณ ถ้าฉันมีความสามารถนั้นภาพยนตร์ที่ฉันที่ทำรายได้ทะลุบ็อกซ์ออฟฟิศก็ฮิตเช่นกัน ไม่ว่าบ็อกซ์ออฟฟิศจะได้รับความนิยมหรือไม่ก็ไม่เกี่ยวกับความสามารถในการต่อสู้ ร็อบบี้กล่าว คุณอาศัยความสามารถของคุณในการเล่าเรื่อง ฉันไม่คิดว่าคุณเล่าเรื่องเก่ง ดังนั้นทำไมไม่หาคนที่รู้วิธีเล่าเรื่องมาเป็นผู้เขียนบทของคุณละ คุณแค่ต้องเป็นนักลงทุนดอนอย่ามายุ่ง ราชินีคิดอย่างรอบคอบเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของเรื่องนี้และตัดสินใจที่จะลองดู เมื่อเห็นว่าเธอกำลังคิดอะไรร็อบบี้กำลังจะวางสายโทรศัพท์ทันใดนั้นราชินีเงยหน้าขึ้นและพูดอย่างจริงจังว่าฉันมีคำขอที่จริงจังมากฉันหวังว่าคุณจะเห็นด้วย อะไร ร็อบถาม หายากที่จะเห็นคุณจริงจังขนาดนี้ คุณกำลังพูดถึงอะไร ฉันจริงจังมากมาตลอดโอเคไหมใครจะผอมเท่าคุณ ราชินีพูดอย่างจริงจังก่อนจะกล่าวต่อ การถ่ายทำการต่อสู้ในเมืองสีขาวนั้นจำเป็นต้องมีกองทัพเพื่อป้องกันเมืองใช่ไหม ใช่ ราชินีตรัสว่าฉันต้องการใช้กองทัพของฉันในการแสดงละครเรื่องนี้ ไม่ต้องกังวลฉันจะไม่คิดเงินเหรียญทองแดงจากคุณเป็นค่านักแสดงชั่วคราว ร็อบเข้าใจทันที โอ้คุณต้องการใช้หนังของฉันเป็นการฝึกทางทหารไหม ร็อบเดาเหตุผลทันทีที่ราชินีพูดจบ เขาอดไม่ได้ที่จะตะคอก มันน่ารำคาญจริงๆที่คุยกับคนฉลาดใช่ฉันต้องการใช้การต่อสู้ครั้งนี้เป็นการฝึกฝน และเตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีมอนดอราในอนาคต ร็อบกล่าวว่าแต่ประเด็นหลักของการต่อสู้ครั้งนี้คือสัตว์ประหลาดโจมตีเมืองมนุษย์และทหารมนุษย์จะปกป้องเมืองอย่างสิ้นหวัง คุณต้องการใช้รุกซึ่งดูไม่เหมาะสมเล็กน้อย ฉันไม่จำเป็นต้องฝึกโจมตี ผู้หญิงคนนั้นพูด ให้ทหารของฉันรักษาเมืองเฉพาะในการต่อสู้ป้องกันเมืองเท่านั้นที่พวกเขาจะรู้สึกว่าส่วนใดของเมืองถูกละเลยได้ง่ายที่สุดและกลายเป็นจุดบุกทะลวงของศัตรู ร็อบบี้คิดทบทวนและพบว่าสิ่งที่เธอพูดมีเหตุผล ก็สมเหตุสมผลดี ร็อบกล่าว แต่ถ้าฉันตกลงก็หมายความว่าฉันกำลังช่วยคุณจัดการกับมอนดอรา ซึ่งจะทำลายสถานะที่เป็นกลางของฉันในสงคราม คุณได้ดูวิดีโอสมรู้ร่วมคิดของมอนดอรา อาร์คบิชอปและปีศาจจอแล้ว ราชินีกล่าว สำหรับคนเช่นนี้คุณยังควรรักษาตำแหน่งที่เป็นกลางอย่างแท้จริงไว้หรือไม่ อืม ร็อบพบว่าเขามั่นใจแล้วเมื่อก่อนท่านวางตัวเป็นกลางเพราะไม่ชอบยุ่งกับการต่อสู้ทางการเมือง อย่างไรก็ตามเนื่องจากแผนการของมอนดอราและอาร์คบิชอปการต่อสู้ทางการเมืองจึงกลายเป็นการต่อสู้ทางเชื้อชาติ แม้ว่าร็อบบี้จะไม่ชอบมีส่วนร่วมในการต่อสู้ทางการเมือง แต่เขาจะยืนหยัดอยู่เคียงข้างมนุษย์โดยไม่ลังเลในการต่อสู้เพื่อเผ่าพันธุ์ และจะไม่มีวันยอมให้สัตว์ประหลาดทำร้ายมนุษย์ โอเค ร็อบพูด อย่างไรก็ตามฉันมีทหารอาชีพมากกว่า ห้าร้อย คนที่นี่เท่านั้นจำนวนทหารไม่เพียงพอที่จะถ่ายทำฉากใหญ่ๆ เช่นการโจมตีและป้องกันเมืองกอนดอร์ มันไม่เป็นมืออาชีพที่จะเชิญนักแสดงจำนวนมากมา ฉันจะใช้ทหารของคุณเท่านั้น ฉันเชื่อว่าคุณจะส่งทหารที่เก่งที่สุดเข้าร่วมในการฝึกนี้อย่างแน่นอน ซึ่งสามารถรับประกันระดับที่ยอดเยี่ยมของภาพยนตร์ของฉันได้ ใช่ ราชินีพูดอย่างจริงจัง กองทหารที่โจมตีเมืองหลวงแห่งวิสุทธิชนจะเป็นกองทหารที่เก่งที่สุดของฉันอย่างแน่นอน ฉันจะขอให้แอร์มอเดลีนเป็นผู้นำกลุ่มอัศวินโลกทมิฬเพื่อเข้าร่วมในการฝึกซ้อมนี้ ตอนที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ฉันจะต้องเจรจาอย่างดีกับปีศาจ ไม่กี่วันต่อมาในวันอังคารตอนเที่ยง รถไฟไอน้ำที่บรรทุกทหารในชุดเกราะสีดำและหมวกนิรภัยสีดำแล่นไปที่ด้านข้างของถิ่นทุรกันดาร ที่นี่ไม่มีสถานีรถไฟแต่รถไฟยังคงจอดที่นี่จากนั้นแอมมอเดลินก็กระโดดลงจากรถไฟก่อน ตามด้วยกลุ่มอัศวินดำกลุ่มใหญ่ พวกเขาตั้งกองทหารขนาดใหญ่ตามเส้นทางรถไฟ แอมมอเดลินยังคงแต่งตัวเหมือนเดิมเกราะสีดำของเธอคลุมทั้งตัวจนมองไม่เห็นร่างของเธอ มีเพียงใบหน้าที่สวยงามของเธอเท่านั้นที่สามารถเห็นได้ ใบหน้านี้มีความแข็งแกร่งที่ไม่ควรเป็นของผู้หญิง แต่ยังมีร่องรอยของความอ่อนโยนที่ผู้หญิงเท่านั้นที่จะมี อย่างไรก็ตามคนธรรมดาไม่สามารถเห็นความอ่อนโยนของเธอได้ และเธอจะแสดงให้คนเพียงคนเดียวเห็นเท่านั้น เธอเดินไม่กี่ก้าวไปยังถิ่นทุรกันดารทางด้านใต้ของทางรถไฟ รองเท้าเหล็กหนักของเธอเหยียบดินในถิ่นทุรกันดาร แม้ว่าเธอจะไม่หนักแต่ชุดเกราะของเธอก็หนักมากและสามารถมองเห็นรอยเท้าบนพื้นได้ ไม่มีอะไรที่นี่ อัศวินโลกทมิฬมองไปที่ถิ่นทุรกันดารข้างหน้าเขาและขมวดคิ้ว เราได้ตกลงกันว่าจะมีเมืองหลวงของนักบุญปลอมที่นี่ แอร์มอเดลินพูดอย่ากังวลรอสักครู่เรามีนัดกับก็อดฟาเธอร์ในเมืองเวสวินเวลา สิบสองนาฬิกา ยังเหลือเวลาอีกสิบนาที เขาสร้างเมืองได้ภายในสิบนาทีจริงหรือ ไม่ได้ยินข่าวเหรอ อัศวินแห่งโลกทมิฬอีกคนกล่าวว่า ในตอนนั้นผู้คนที่นั่งอยู่บนรถไฟบอกว่ามีเทพเจ้าขนาดยักษ์ลงมาจากท้องฟ้า ถือเมืองศักดิ์สิทธิ์ไว้ในมือของเขาและวางมันลงบนพื้นอย่างเบามือ ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที ใครจะเชื่อละว่า ก่อนที่อัศวินปฐพีดำจะพูดจบเขาก็เห็นจุดสีดำลอยอยู่ในอากาศ จุดสีดำบินเร็วมากและกวาดขึ้นไปบนท้องฟ้าห่างจากทางเหนือไม่กี่ไมล์ ตอนนี้เขาเห็นชัดเจนว่าเป็นคนที่มีเมืองใหญ่อยู่ในมือ จากนั้นชายคนนั้นและสิ่งที่อยู่ในมือก็เริ่มใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น แม้ว่าจะอยู่ห่างออกไปไม่กี่ไมล์ แต่พวกเขาก็มองเห็นได้ชัดเจนหลังจากที่มันใหญ่ขึ้น อัศวินแห่งโลกทมิฬร้องอุทานพร้อมกัน นักบวชผู้หนึ่งมีเมืองอยู่ในมือ มันกำลังลงมา เขาทำลายเมืองนี้ลงบนพื้น พระเจ้า ฉันจะไม่เชื่อถ้าฉันไม่ได้เห็นด้วยตาของฉันเอง สมาชิกทั้งหมดของ Black Earth Knight ถูกดึงดูดโดยการแสดงที่ยอดเยี่ยมของร็อบบี มีสองความรู้สึกที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเมื่อมีคนได้ยินบางสิ่งจากสติปัญญาและเห็นด้วยตาของเขาเอง ราวกับว่าพวกเขากำลังอ่านนวนิยายและดูภาพยนตร์ หากไม่ใช่เพราะศัตรูและมิตรสหายของร็อบไม่เป็นที่รู้จัก อัศวินที่อยู่ตรงนั้นคงคุกเข่าลงครึ่งทางแล้ว ถิ่นทุรกันดารส่วนใหญ่ถูกครอบครองโดยเมืองใหญ่แห่งนี้ คนของ Black Earth Knight เพิ่งเผชิญกับดินแดนที่ว่างเปล่า แต่ตอนนี้พวกเขากำลังเผชิญหน้ากับเมืองที่ใหญ่โตและทรงพลัง เมื่อยืนอยู่หน้าเมืองดังกล่าว พวกเขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกถึงผลกระทบเล็กน้อยจากออร่าของมัน แล้วเมืองหลวงแห่งเซนต์สอเป็นเช่นนี้หรือ เมืองหลวงของเซนต์นั่นคือเมืองหลวงปลอม มีเมืองหลวงที่แท้จริงเพียงแห่งเดียวในอาณาจักรแกรน และนั่นคือหอคอยดินทมิฬแม้ว่ามันจะถูกมังกรดำทำลายไปแล้ว แต่เราจะสร้างขึ้นใหม่ไม่ช้าก็เร็ว มาเดลีนหันกลับมาและดุผู้ใต้บังคับบัญชาของเธอ แบล็กเอิร์ธไนท์โค้งคำนับทันทีและพูดว่ามันเป็นความผิดของฉัน เมื่อทั้งสองคนกำลังพูดถึงเรื่องนี้ร็อบบี้ก็เข้ามาหลังจากที่เขาวางเมืองลงร่างกายของเขาก็หดตัวลงเรื่อยๆในขณะที่ย่อตัวลงไปหาแอร์มอเดลีนและคนอื่นๆเมื่อเขาเดินต่อหน้าแอร์มอเดลีนไปสองเมตรเขาก็ย่อขนาดลงเหลือเท่าคนธรรมดา เฮ้ดยุคแอร์มอเดลีนไม่เจอกันนานเลยนะแอร์มอเดลีนไม่ได้แสดงท่าทีพิเศษใดๆต่อร็อบเธอพูดอย่างเป็นกันเองว่าพ่อทูนหัวไม่เจอกันนานเลยเอาล่ะคุณร็อบสมิธตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างเริ่มถามทันทีที่เราเจอกันคุณวิตกกังวลแค่ไหนร็อบบี้ยักไหล่ของเขาและพูดว่าไม่เลวเวทมนต์ลมของเขาดีนิดหน่อยและทักษะการสร้างไอเทมเวทมนต์ของเขาก็ไม่เลว เมื่อได้ยินสิ่งที่เขาพูดแอมอเดลินก็มีความสุขทันทีหากเจ้ายกย่องเขาแม้เพียงน้อยนิดเขาจะต้องทรงพลังมากถึงกระนั้นเจ้าก็ทรงพลังจนคนทั่วไปไม่อาจสรรเสริญเจ้าได้ ร็อบบี้พูดไม่ออกนี่เป็นวิธีทั่วไปในการสร้างความสนุกสนานให้กับตัวเองเธอบังคับคำพูดของคนอื่นและเปลี่ยนความคิดของเธอไปในทิศทางที่เธอต้องการ อย่างไรก็ตามในเมื่อเธอชมเขาร็อบบี้ก็ไม่ตำหนิเธอเขาชี้ไปที่เมืองที่อยู่ข้างหลังเขานี่คือโก อะแฮมที่ซ่อนของมอนราตามข้อตกลงฉันเอามันออกไปแล้วและคุณเข้าไปเล่นเองก็ได้แต่จำไว้นะต้องถอนตัวก่อนหกโมงเช้าวันอังคารหน้าไม่งั้นจะลดฮวบถ้าตอนนั้นยังอยู่ในเมืองคงตัวกระจ้อยร่อยไปตามๆกันหรือคุณอาจถูกบีบให้เข้าไปในเมืองที่กำลังหดตัวในทันทีและตายที่นั่น เมื่อได้ยินสิ่งที่เขาพูดมาเดเลนและอัศวินแบล็กเอิร์ธของเขาก็ตกตะลึงผลที่ตามมาร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ร็อบบี้กล่าวว่าดังนั้นอย่าลืมถอนตัวก่อนหกโมงเช้าวันอังคารหน้าฉันจะกลับมาตั้งเมืองให้คุณตอนเที่ยงวันสิบสองนาฬิกาเข้าใจแล้วแอร์มอเดลีนพยักหน้ากองทัพมอนสเตอร์จะโจมตีเมืองเมื่อไหร่ อืมฉันยังต้องล่อกองทัพสัตว์ประหลาดอยู่ร็อบพูดด้วยรอยยิ้มคุณรู้ไหมมอนสเตอร์ไม่ได้เชื่อฟังขนาดนั้นฉันจะต้องเจรจากับปีศาจให้ดีๆเพื่อที่พวกเขาจะได้ฟังฉันแอมมอเดลีนรู้ทันทีว่าเขาหมายถึงอะไรเธออดไม่ได้ที่จะรู้สึกสับสนเล็กน้อยพ่อทูนหัวคุณได้ดูวิดีโอแล้วเช่นกันสัตว์ประหลาดที่เป็นผู้นำจะต้องเรียกกำลังเสริมจะมีปีศาจหลายตัวและแม้กระทั่งอาคอเดมอนกองทัพสัตว์ประหลาดควรปรับปรุงความแข็งแกร่งอีกครั้งคุณต้องระวัง ถ้าฉันกล้าล่อให้พวกเขาโจมตีเมืองคุณก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของพวกมันร็อบพูดด้วยรอยยิ้มแอมมอเดลีนพยักหน้าและไม่พูดอะไรอีกเธอหันกลับมาและพูดกับแบล็กเอิร์ธไนท์ว่ากัปตันทุกท่านโปรดนำคนของเราเข้าไปในเมืองก่อนอื่นให้เดินไปรอบๆถนนและตรอกซอกซอยของเมืองค้นหาจุดป้องกันที่สำคัญทั้งหมดและค้นหาสิ่งที่ดีที่สุดเส้นทางโจมตีและป้องกัน อัศวินแห่งโลกทมิฬตอบพร้อมกันครับท่านอัศวินแห่งโลกทมิฬเหล่านี้ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีและไม่ต้องการคำแนะนำที่เจาะจงมากไปกว่านี้พวกเขาแต่ละคนนำทัพเข้าไปในเมืองและในไม่ช้าทีมของพวกเขาก็ยึดครองจุดป้องกันทั้งหมดในเมืองเมือง ที่เคยว่างเปล่ากลับมีชีวิตชีวาขึ้นเมื่อมีอัศวินเหล่านี้อยู่ในนั้นราวกับว่าทั้งเมืองมีชีวิตขึ้นมา ตอนที่ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าปีศาจกำลังจะเคลื่อนไหวอีกครั้ง อัศวินแห่งโลกทมิฬเดินวนรอบเมืองสีขาวอย่างบ้าคลั่งเพื่อตรวจดูทุกที่ อ่าบ้านพวกนี้ทึบหมดไม่มีใครอยู่ได้ทหารคนหนึ่งตะโกนขึ้น มันเป็นโมเดลหลังจากทั้งหมดแล้วเราจะนอนที่ไหนในเมืองนี้นอนข้างถนนได้หรือ กางเต็นท์ข้างถนนเป็นไงน่าสนใจดีดูนี่สิมีอาคารสำหรับพักคนเป็นห้องซ่อนอาวุธเราอยู่ในบ้านหลังนี้ได้ เยี่ยมมากห้องแบบนี้ยังมีอีกเยอะวังก็ว่างเปล่าเช่นกันเฮ้ฉันมีความคิดที่กล้าหาญแล้วเราจะอยู่ในวังได้อย่างไร อยากลองท่านครับผมเองก็อยากลองสัมผัสการใช้ชีวิตในวังหลวงเหมือนกัน ถ้าเป็นเมืองหลวงจริงทหารจะไม่กล้าอยู่ในวังหลวงแม้ว่าจะยึดเมืองของศัตรูได้ก็ตามเพราะจะถูกสงสัยว่าเหยียบย่ำอำนาจของราชวงศ์ซึ่งจะทำให้พระราชาไม่พอใจและความสงสัย แต่เมืองที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาเป็นเพียงเมืองปลอมไม่ใช่ของจริง แอมมอเดลีนเดินเข้าไปในพระราชวังและมองดูมัน จากนั้นเธอก็ก้าวออกไปและพูดกับลูกน้องของเธอด้วยรอยยิ้มว่า มันเป็นแค่นางแบบสำหรับถ่ายหนัง พระราชวังนั้นสวยงามเพียงรูปลักษณ์เท่านั้น ไม่มีการตกแต่งใดๆภายในทำไมคุณถึงมีความสุขมากที่ได้อยู่ในพระราชวังแห่งนี้ อัญประกาศคู่ พวกทหารเหงื่อแตกพลั่กและรีบเข้าไปในพระราชวัง แน่นอนไม่มีโต๊ะหรือเก้าอี้อยู่ข้างใน และไม่มีความรู้สึกโอ่อ่า แอมมอเดลีนหัวเราะและสาปแช่ง อย่าเล่นที่นั่นอีกเรามาที่นี่เพื่อทำธุรกิจหลังจากค้นหาโครงสร้างเมืองแล้ว เราจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกคือการปกป้องเมืองและอีกกลุ่มหนึ่งจะโจมตีเมืองเริ่ม ครับท่าน ร็อบบี้ยืนอยู่นอกเมืองและมองดูพวกเขาอยู่พักหนึ่ง เมื่อเห็นว่าพวกเขากำลังมีช่วงเวลาที่ดี เขาก็ยิ้มไม่ได้ดูเหมือนว่าทหารเหล่านี้มองว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งก็เป็นธุรกิจที่ดีเช่นกันในอนาคตเขาสามารถสร้างจุดชมวิวที่คล้ายกันในสถานที่ท่องเที่ยวของสโตนแคนยอนเขาไม่จำเป็นต้องใช้เทคนิคการขยายขนาดยักษ์แต่แค่สร้างเมืองเล็กๆจากซีเมนต์ไม่จำเป็นต้องใหญ่เกินไปสิ่งที่เขาต้องทำคือสร้างปราสาทเล็กๆเขาต้องการให้นักท่องเที่ยวได้สนุกภายในและสัมผัสความรู้สึกของผู้ดีที่อาศัยอยู่ในปราสาทบางทีตั๋วอาจขายหมดในทันที อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องทำมากที่สุดในตอนนี้ ปราสาทพร้อมแล้วและยังมีนักแสดงจำนวนมากที่เป็นอิสระ ต่อไปก็ได้เวลานำกองทัพสัตว์ประหลาด เขาสงสัยว่าตอนนี้สัตว์ประหลาดเหล่านั้นเป็นอย่างไร ร็อบบี้ไม่ได้ไปที่กองทัพสัตว์ประหลาดเป็นเวลานาน ถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องไปดูที่นั่นอีกครั้ง เมื่อเขากำลังจะไปโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นกลายเป็นสายจากผู้นำคนแคระช่างตีเหล็กระดับปรมาจารย์สัตว์ประหลาดต่างอยากเคลื่อนไหว จากเมื่อวันกลุ่มทหารกลุ่มเล็กๆเข้ามาทางอุโมงค์พวกเขารู้แล้วว่าหลอดห้องใต้ดินถูกพวกเราฆ่า และรูนั้นกลายเป็นหมู่บ้านคนแคระฉันรู้สึกที่พวกสัตว์ประหลาดกำลังรวมตัวกันและเตรียมพร้อมที่จะโจมตีหมู่บ้านของเรา โอ้ร็อบบี้กล่าวว่ารอสักครู่ฉันจะไปที่นั่นในไม่ช้า ไม่กี่วินาทีต่อมาร็อบบี้กลับไปที่โบสถ์ของเขาเขาเห็นหัวหน้าคนแคระยืนอยู่ข้างเก้าอี้หินและรอเขาอยู่ ทันทีที่เขาเห็นเขาเขาพูดอย่างกระวนกระวายว่าอาคุณกลับมาแล้ว ร็อบถามว่าเป็นอย่างไรบ้าง หัวหน้าคนแคระกล่าวว่าพวกสัตว์ประหลาดยังไม่ได้เปิดการโจมตี แค่มีหน่วยสอดแนมกลุ่มเล็กๆอยู่ใกล้หมู่บ้านใต้ดินของเราเผ่าพันธุ์ของเรามีประสบการณ์มากในสงครามใต้ดิน ดังนั้นเราจึงเอาชนะหน่วยสอดแนมกลุ่มเล็กๆได้อย่างง่ายดายโดยไม่ต้องปล่อยให้พวกเขาหนีไปอย่างไรก็ตามหากหน่วยสอดแนมเหล่านี้ไม่กลับไป ร็อบโอเคฉันต้องการให้สัตว์ประหลาดร่วมมือกับหนังของฉัน ฉันจะใช้โอกาสนี้ลงไปดู หัวหน้าคนแคระมองไปที่ฝาท่อระบายน้ำข้างเขา และใบหน้าของเขาก็ไอเล็กน้อย คุณอยากลงไปไหมแต่ ท่อระบายน้ำตอนนี้เต็มไปด้วยน้ำสกปรกและเหม็นมาก อัญประกาศคู่ ไม่เป็นไรฉันไม่รังเกียจกลิ่นเหม็น ร็อบกล่าวด้วยรอยยิ้ม หัวหน้าคนแคระหัวเราะอย่างมีความสุขและกล่าวว่า มนุษย์ก็ดีในแง่นี้เมื่อสะอาดจะสะอาดได้และเมื่อสกปรกก็สกปรกได้เช่นกัน พวกเขาไม่เหมือนเอลฟ์ที่ทนสิ่งสกปรกไม่ได้ ล้วนแต่ไม่เหมือนเราที่ไม่ชอบความสะอาด มนุษย์มีความยืดหยุ่นมากที่สุดในบรรดาเผ่าพันธุ์ทั้งหมดนี่อาจเป็นเหตุผลที่มนุษย์สามารถครอบครองพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดของทวีปได้ หัวหน้าคนแคระเปิดฝาท่อน้ำทิ้งและกระโดดเข้าไป ร็อบดึงกอบลินปลอมตัวมาจากระยะไกลและไม่ได้สวมมันในขณะนี้ เขาถือมันไว้ในมือแล้วค่อยๆปีนลงบันไดด้วยมืออีกข้างหนึ่ง ตั้งแต่ท่อระบายน้ำถูกใช้งานร็อบบี้ก็ไม่เคยลงไปเลยทันทีที่เขาลงไปเขาได้กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ซึ่งเป็นกลิ่นที่ผสมระหว่างอึกับปัสสาวะน่ารังเกียจมาก ร็อบบี้อดไม่ได้ที่จะบีบจมูกแล้วพูดว่าว้าวกลิ่นข้างในแย่มากตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิแล้วฉันไม่กล้าจินตนาการถึงฤดูร้อนเลยดูเหมือนว่าท่อน้ำทิ้งต้องการการระบายอากาศไม่เช่นนั้นกลิ่นเหม็นในฤดูร้อนอาจเป็นสาเหตุระเบิดหัวหน้าคนแคระกล่าวว่าระเบิดจะเกิดขึ้นได้อย่างไรแน่นอนว่าหัวหน้าคนแคระไม่เข้าใจความรู้ทางเคมีแบบนี้ร็อบไม่ได้อธิบายหลักการแต่พูดตรงๆว่าคุณควรหาที่ที่สามารถระบายอากาศได้สักสองสามแห่งขุดทะลุขึ้นไปบนพื้นดินแล้วทำช่องลมควรวางช่องลมไว้ในที่ที่ไกลออกไปไม่ให้ก๊าซพิษเข้าไปในเมืองหัวหน้าคนแคระเขียนคำขอของร็อบทั้งสองเดินไปในท่อน้ำทิ้งสักพักก็มาถึงทางแยกนี่คือสถานที่ที่กองทัพสัตว์ประหลาดขุดท่อระบายน้ำตอนนี้ทางแยกถูกปิดตายด้วยประตูเหล็กหนามันถูกสร้างโดยคนแคระโดยเฉพาะเพื่อแยกท่อระบายน้ำออกจากหมู่บ้าน หัวหน้าคนแคระผลักประตูเหล็กบานใหญ่และเข้าไปตามด้วยร็อบ จากนั้นพวกเขาก็เดินผ่านอุโมงค์ที่ยาวและแห้งแทนที่จะได้กลิ่นท่อน้ำทิ้งพวกเขากลับได้กลิ่นร้อนเหล็กและไฟ หลังจากหักมุมแล้วพวกเขาก็มาถึงหมู่บ้านไม่กี่เดือนที่ผ่านมาสถานที่แห่งนี้ยังเป็นอาณาเขตของเจ้าของห้องใต้ดินมียุงและแมลงมีพิษจำนวนมากคลานไปมาแต่ตอนนี้มันกลายเป็นหมู่บ้านใต้ดินที่มีชีวิตชีวาและเป็นโรงงานใต้ดินที่ค่อนข้างใหญ่ ถ้ำถูกล้อมรอบด้วยถ้ำเล็กๆแปลกๆและในแต่ละถ้ำมีคนแคระอาศัยอยู่ตรงกลางถ้ำมีที่ทำงานสาธารณะของคนแคระมีโรงงานขนาดใหญ่ที่มีเตาหลอมสีแดงค้อนขนาดใหญ่และเฟืองขนาดใหญ่ ถังไอน้ำที่สร้างขึ้นครึ่งหนึ่งเอียงไปด้านข้างและกลุ่มคนแคระกำลังปรับเครื่องจักรไอน้ำเมื่อเห็นร็อบคนแคระก็กระโดดขึ้นพร้อมกันและพูดว่าอาช่างตีเหล็กปรมาจารย์ยินดีต้อนรับสู่หมู่บ้านคนแคระ